ครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นเคสแก้นะครับจัดว่าเป็นเคสอุทาหรณ์หนึ่งเคสเลยนะครับ มีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยหลายขั้นตอนนะครับ เคสนี้คนไข้เองเนี่ยเคยไปทำปาก สี่ เดือนที่แล้วนะครับ ก็ไปทำมานะครับ แล้วก็ระหว่างทำก็คนไข้บอกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเจ็บมากนะครับ ต้องเติมยาชาหลายครั้งนะครับ หลังทำก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแผลเป็นใหญ่หนานะครับทำให้มีการตึงรั้งบิดมาทางด้านซ้ายแล้วก็ปากหนาไม่เท่ากัน หลังจากนั้นหลังจากทำครั้งแรก สอง เดือน คนไข้ก็ไปฉีดฟิลเลอร์เพิ่มมานะครับ ก็จากการตรวจของหมอนะครับ ก็มีการฉีดฟิลเลอร์ไหลเข้าไปด้านในเยื่อบุ นะครับ แล้วก็มีแผลเป็นฝั่งนี้ใหญ่ ฝั่งนี้ก็มีแผลเป็นนะครับ แล้วก็แผลเป็นลักษณะของแผลเป็นก็คือยาวจนมาสุดมุมปากนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่ว่า <coughs> จริงๆแล้วเนื้อเยื่อมุมปากนะครับ จากมุมปากจนวัดเข้ามาเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิล ประมาณ สี่ มิลนะครับ เป็นบริเวณที่เกิดแผลเป็นได้ง่าย ถ้า <coughs> มีประสบการณ์เนี่ยก็ไม่ควรที่จะลงแผลจนสุดมุมนะครับ วันนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าฝั่งนี้เป็นแผลเป็นใหญ่หมอก็เลยสามารถตามจำเป็นนะครับ ต้องตามมาจนถึงมุม แต่ด้านซ้ายเนี่ยหมอตามแก้แผลเป็น แล้วก็ด้านมุมมุมเนี่ยหมอพยายามไม่แตะ เพราะว่าถ้าแตะแล้วเดี๋ยวเป็นแผลเป็นเยอะนะครับ แล้วก็เอาแผลเอ่อเอาฟิลเลอร์เอาแผลเป็นออกก็ต้องตลบเนื้อกันใหม่นะครับ เคสนี้จะสังเกตว่าตรงกลางเนี่ยบริเวณติ่งกระจับเนี่ยหมอมีความจำเป็นที่จะต้องเย็บไปทีละคำคำคำเพื่อให้เกิด balance นะครับ เพราะว่าพอเราแก้แผลเป็นใหญ่ปุ๊บเนี่ยเนื้อปากเนี่ยมันเด้งกลับมาทางนี้นะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใน field ก็คือเราต้องพยายามแต่งเนื้อปากให้ใกล้เคียงกัน แล้วก็มุมกระจับใกล้เคียงกันนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องทำไปทีละคำนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาเย็บอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เคสนี้ทำเสร็จสมบูรณ์ก็ค่อนข้างดีนะครับ ได้ทรงปากที่สวยงาม รักษาเนื้อปากที่ดีได้ แก้ผังผืดนะครับ ส่วนที่เป็นปัญหาได้นะครับ แล้วก็ฟิลเลอร์บางส่วนหมอก็เอาออกไปเท่าที่ออกได้นะครับ บางส่วนที่ยังหลงเหลือและอยู่ชั้นลึกไม่เป็นปัญหาก็อาจจะยังหลงเหลือบ้างอยู่เล็กน้อยนะครับ